จอดรอกันก่อนนะครับขบวน นี่ครับ
ถ่ายวิดีโออะ
ก็ถึงพิธีถวายเทียนนะครับ
ใคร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 มีไฟแช็กไหม
ที่วัดป่าสง
ไอ้ใครมีไฟแช็กไหม เดี๋ยวให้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 อาจารย์ให้อาจารย์จุดแล้วก็ถ่ายนี่ พออาจารย์จุดแล้วก็แล้วก็ สวดอิติปิโสกันได้ปะ
ได้ก็ได้
โอ้ลูกศิษย์ครูบาอาจารย์สวดอิติปิโสไม่เป็นหรือไง
ให้กับชาวบ้านเอาไปใช้ประโยชน์ ในชุมชนอันนี้ในกลุ่มของฝากให้กลุ่มของหมู่บ้านเชียงผา
อ่านี่นะอันนี้วัดอันนี้ถวายวัดนะ
นี่นี่ฝากฝากให้ให้
ถวายวัด อ่าอันนี้ของหมู่บ้าน
ส่วนส่วน ส่วนตรงนี้เป็นของ
บ้านแม่สังแหะบ้านของพ่อเนี่ย
อันนี้อันนี้ อันนี้จากหมู่บ้านแม่สะแงะเลยนะครับทั้งหมดเลย
ด้วยข้างล่างด้วย
อ๋อครับ
แจกชาวบ้านนะครับ
เป็นของเหมือนเหมือนกันทั้งอุปกรณ์การเรียนกีฬา เครื่องคุมสายตา
สังฆทานก็เนี่ย ข้างบนไม่ได้ข้างบนให้ไปแล้ว ให้เขาไปแล้วนี่เราเอาไปถวายวัดนะ แต่ตอนนี้ไม่เอา
อืม